มีจ๋ามีไปผ่าเข่ามาเมื่อไหร่
คือสาเหตุที่ผ่านเนี่ยพอเล่นละครเอ๊ะยืนนานๆมันเมื่อยมันปวดทำไงก็นั่งนั่งก็ไปฝังเข็มบ้างทำอะไรบ้างหลากหลายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีวิธีดูแลสุขภาพยังไงให้ร่างกายตัวเองดูแข็งแรงสดใสแล้วก็แบบดูแบบมีชีวิตชีวาอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา
เขาก็มีตัวช่วยสิ
อย่าบอกว่ามีความรักนะ
ความรักสิมีตัวช่วยสิ
แนะนำหน่อยนะมี
มีแบบ
ทานคอลลาเจนทุกวันเลยค่ะแต่ก่อนจะทานก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะ
ค่ะนี่ใช่ไหมคะตัวที่มีกิน
ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ไงชื่ออะไรอะคะมี
ค่ะ โมโมโกะค่ะ
โมโมโกะ
โมโมโกะ
เปปไทด์ฮะ ฮะ
อ๋อโมโมโกะ
โมโมโกะ dipeptide เนี่ยคอลลาเจนเนี่ยฮะทานก็ง่าย
อ๋อคุณดูจริงๆเขาบอกคอลลาเจนจริงๆมันไม่ใช่เป็นคอลลาเจนอันนี้จะต้องผสมวิตามินซี
เนี่ย
ซี
ด้วยถูกต้องไหมฮะมี zinc ด้วย
ค่ะมีวิตามินซีมี zinc มีโคเอนไซม์
ค่ะ
Q10 และมีคอลลาเจนที่มาจากปลาน้ำจืด
ค่ะ อ่า
นะคะ แล้วก็คนที่แพ้อาหารทะเลไม่สามารถทานคอลลาเจนนี้ได้ก็ทานได้ค่ะ
ค่ะ ทานได้
ไม่มีกลิ่นคาวชงดื่มน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นได้เลย
อ่า
นะคะ จะเลือกทานเวลาไหนก็ได้
มีจากคอลลาเจนที่มีทานอยู่เนี่ยมีเลือกทานยังไง
มีจะเลือกทานคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กเพื่อจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายนะคะ
อ๋อ
และต้องผลิตในประเทศญี่ปุ่นด้วยเพราะเขาขึ้นชื่อในเรื่องนี้มากเลย
คอลลาเจนต้องยอมรับเขา
ใช่ต้องยอมรับเขาเลย
ค่ะ
และมีก็ทานเป็นประจำทุกวันด้วย
ค่ะ
นะคะ โมโมโกะดีเปปไทด์